กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพาเดย์อีกแล้วนะครับ วันนี้มากันนี่เลยค่ายเดิมค่ายดีนะครับค่ายตรงปกแห่งปีนะครับ YOYO Studio นะครับวันนี้ก็จะมาพบกับนี่เนซึโกะนะครับนี่มาต่อจากเซนิสึนะครับเป็นตัวที่ 2 ของค่าย YOYO Studio นะครับเดี๋ยวจะแกะข้างในดูกันนะครับไป เอาออกมาจากกล่องสีเรียบร้อยนะครับ ก็ตามสไตล์นะครับโยโย่นะครับสายรัดนะครับ ก็ฉีกสายรัด เปิดออกมาเปิดดูนะครับ ชั้นที่ 1 ก็จะเป็น part แล้วก็สายไฟต่างๆนะครับ แล้วก็หัวของเนซึโกะชั้นต่อมานะครับจะเป็นตัวเนซึโกะแล้วก็ฐานนะครับต่างๆนะครับโอเค เดี๋ยวนี้ผมขอเช็ครายละเอียดก่อนนะครับว่ามีอะไรแตกหักไหมเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะครับไป
Few moments later.
แกะซองพลาสติกเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรแตกหักนะครับ สบายใจ อันนี้เรามาดูฐานกันนะครับดู number มีอะไรไหมใต้ฐานไม่มีอะไรนะครับ เป็นรูปตัวน้องเนซึโกะนะครับ ส่วนต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็น number นะครับ ตัวที่ 84 นะครับ จาก 268 ตัวนะครับ Made in Thailand นะครับ อันนี้ number ไทย อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำสคริปต์นะครับ เดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะครับไป ทะเลมประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ น้องเนซึโกะอันนี้มี 2 หัวนะครับนี่อีก 1 หัว นี่อีก 1 หัวใส่ไปแล้ว งามไหมทุกคนว่างามไหมผมว่างามมากเลยครับ แล้วก็มีระบบไฟ LED ด้วยนะครับ ผมจะเปิดแล้วนะ 1 2 3ป้าตาแทบบอดนะครับ สวยมากเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับจาก มันไม่ค่อยติดเนาะไม่เป็นไรนะครับ ข้ามไปก่อนนะใครนะครับอยากได้หรืออะไรอย่างเงี้ยตามไปที่เพจนะครับ MADUSi Collector นะครับอันนี้ผมก็จะขายอยู่หน้าเพจนะครับอันนี้จะขายแหละเพราะว่าผมขายเซนิสึไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็ลาไปกับน้องเนซึโกะจากค่าย YOYO Studio นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
目を閉じて思い出す過ぎ去りしあの頃を戻れない帰れない広が。